วันที่ 18 ธันวาคม 2546 ชมรมวิจัยเพื่อเกษตรกรได้เข้ามาเยี่ยมแปลงตัวอย่างการปลูกข้าวนาปังนะครับ ซึ่งเป็นแปลงของอยู่บ้านหนองโพ ตำบลพะลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ ก็ได้ใช้วัสดุปรับปรุงดินยอดดอยมาใส่ในนาข้าว ซึ่งเป็นแปลงของท่าน ชื่อหยังครับ
ครับผม ผู้ใหญ่สุวรรณ พลศิริครับ อยู่บ้านหนองโพ ตำบลพะลับ อำเภอเมืองขอนแก่น
ท่านผู้ใหญ่ได้เอาปุ๋ยยอดดอยมาใส่นี่ ใส่ตอนไหน
ใส่ ผมใส่นี่ใส่รองพื้นครับ
ใส่รองพื้น
ครับ
ข้าวนี่อายุจักมื้อแล้ว
อายุนี่ประมาณเดือนครึ่งครับ
ประมาณเดือนกว่า เดือนกว่า แล้วในส่วนที่ผู้ใหญ่ใส่นี่ ใส่ตอนไหน
ผมใส่ก่อนสิหว่านเม็ดข้าวลงนะครับ
อ๋อ ใส่ตอนคาดนาแล้ว
ครับ ตอนพอแต่น้ำมันบกลง หลังจากน้ำ บางอย่างมันน้ำท่วมนะครับ ผมก็พอแต่น้ำลด ผมเอาปุ๋ยมาหว่านไว้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ครับ
หว่านลงก่อนไว้อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้น พอได้อาทิตย์หนึ่งผมก็เอาควายมา เอาควายเหล็กนี่ เฮาบ่ได้ไถเลยครับ ผมมามอบซื่อๆ
อ๋อ หมายถึงว่า
พอแต่น้ำบกแล้วผมบอกหว่านปุ๋ยไว้อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้นผมเอาควายมามอบ
เอาควายเหล็กมา
ควายเหล็กมามอบ มอบแล้วก็ผมก็หว่านเลยครับ ให้เมียผมหว่านนำก้น
ครับ
ผมเป็นผู้มอบ เพราะว่านาปังเนี่ยมันโดยมาก มันจะแห้งเร็วนะครับ เม็ดข้าวบ่ค่อยจะเกิดเร็วปานใด
ครับ แล้วที่นี่ ในส่วนของการใส่นี่ ผู้ใหญ่ใส่มาจัก ใส่โดนปานใดแล้ว ใส่ยอดดอย
โอ้ย ผมใส่มาตั้งปี 40 ครับ
ปี 40
2540
ครับ สภาพดิน แล้วก็สภาพผลผลิต สภาพข้อแตกต่างในเรื่องของการใส่ยอดดอยนี่ กับข้างเคียงนี่เป็นจังได
ครับ แต่ก่อนนี่ผมเคยแนะนำว่าคนข้างเคียงบ่มีคนเชื่อ หลังปีแรกผมใส่ทดลอง แต่ก่อนเนี่ยผมเคยได้นา 5 ไร่ 3 งานเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ
บ่เกิน 80 ปุ๋ย
ครับ
หลังจากผมมาใส่นี่ปุ๊บ ผมได้ข้าวเนี่ยครับ ปีแรกผมเอามาใส่แค่สองสอบ
ครับ
เบิดนา 5 ไร่ 3 งานเนี่ย แค่สองสอบมารองพื้น
ครับ
แล้วผมมาได้ข้าวปีแรก ปี 40 เนี่ยครับ นาปีได้ 120 ปุ๋ย ขึ้นมา